ผมโอนเงินให้เมียจัดการมาหลายปีละ แรกๆนี่ฝืนเหมือนกันนะ ในใจคิดว่าเขาจะจัดการได้ดีกว่าเราหรือเปล่านะ หรือเขาจะไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือเปล่า แถมเงินพวกนี้เราหามาเองแท้ๆ หรือบางคนคิดว่าถ้าให้เมียเก็บเงิน แล้วถ้าเกิดเลิกกันไปทำไง ไม่มีทางได้กลับมาแน่นอน แต่พอมาคิดดูดีๆ คนเราเนี่ยวิวัฒนาการมาจากลิง สมัยก่อนเป็นไง ลิงตัวผู้ออกไปล่าสัตว์แล้วก็เอากลับมาให้ลิงตัวเมียจัดการ ไอ้สิ่งเนี้ยมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพวกเราทุกคน แต่ทุกวันนี้เราแค่เปลี่ยนจากการล่าสัตว์เป็นการหาเงิน หาเงินมาได้ก็โอนให้เมีย ตัวเองอ่ะเก็บไว้พอกินพอใช้ก็พอ ปรากฏว่ารายได้ผมเนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่าในปีเดียว แล้วมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งตามมา เมียก็จะไว้ใจเรามากขึ้น ความสุขในครอบครัวเนี่ยพุ่งปรี๊ดเลย ให้ผู้หญิงจัดการเงินเนี่ยเงินส่วนใหญ่ก็จะถูกใช้ไปกับครอบครัวแล้วก็ลูก แต่ให้ผู้ชายจัดการเงินเนี่ยเงินส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้ไปเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับครอบครัว ครอบครัวที่ร่ำรวยเนี่ยเขาถึงให้เมียจัดการเงิน ไม่เชื่อลองดูสิ